ใน อี พี ที่ สามสิบห้า จะเป็นเรื่องของมาตราส่วนนะคะ ซึ่งสืบเนื่องมาจากคำว่าอัตราส่วนที่เราเรียนผ่านมาแล้ว ไปดูค่ะว่าอัตราส่วนและมาตราส่วนนั้นมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรบ้างนะคะ จุดประสงค์ใน อี พี ที่ สามสิบห้า นี้ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องมาตราส่วนไปใช้ในการอ่านแผนผัง แผนที่เพื่อบอกความยาวจริงได้อย่างถูกต้อง ทีนี้เราไปดูความหมายของคำว่ามาตราส่วนก่อนนะคะ อ่ะ มาตราส่วนคืออะไร เป็นอัตราส่วน มาตราส่วนก็คือเป็นอัตราส่วน โดยเปรียบเทียบความยาวในภาพนะคะ ภาพยาวกี่เซน หรือแผนที่เนี่ยยาวกี่เซน กับความยาวจริงนะคะ เป็นการเปรียบเทียบ ซึ่งตรงนี้เขาจะเรียกว่ามาตราส่วนนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่ามาตราส่วน อย่างเงี้ยค่ะ อย่าง อ่า ใน ในมาตราส่วนที่โจทย์บอกไว้นี้ก็คือ ถ้าในภาพนะคะ ยาวหนึ่งเซนติเมตร แสดงว่า อ่า ความยาวจริงเลย ความยาวจริงเลยจะอยู่ที่หกล้านสองแสนเซนติเมตร สังเกตดูนะคะ ตรงหกล้านสองแสนเซนติเมตรนี้นะคะ อ่า หน่วยเดียวกัน ไม่ว่าจะอัตราส่วนหรือมาตราส่วน เขาจะไม่นิยมระบุหน่วยลงไป ให้รู้เลยว่าหน่วยเดียวกัน และเลขหนึ่งที่เขียนด้านหน้าของมาตราส่วน จะนิยมเขียนเลขหนึ่งและ อ่า หน่วยก็จะเป็นเซนติเมตรนะคะ หมายความว่าในภาพนี้ถ้าวัดแล้ว อ่า หนึ่งเซนติเมตรในภาพจะหมายความว่ามีความยาวที่หกล้านสองแสนเซนติเมตร สรุปแล้วมาตราส่วนก็คือเป็นการเปรียบเทียบความยาวในภาพนะคะ เป็นการเปรียบเทียบความยาวในภาพนิยมขึ้นต้นด้วยคำว่าเลขหนึ่งเซนติเมตร อืม อันนี้คือความยาวในภาพ และเปรียบเทียบกับความยาวจริง อันนี้เขาเรียกว่ามาตราส่วน แล้วทีนี้เราไปดูคำว่าอัตราส่วน อัตราส่วนที่เราเรียนมา แตกต่างอย่างไร แตกต่างจากมาตราส่วนอย่างไร เรียกคนละแบบนะคะ เรียกคนละแบบ อัตราส่วนเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง อ่า ของสองอย่างเนาะ เปรียบเทียบปริมาณของตั้งแต่สองอย่างขึ้นไป อ่า เช่น เปรียบเทียบข้าวกับน้ำ ระยะทางกับเวลา อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอัตราส่วน เหมือนเดิม เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะมาตราส่วนหรืออัตราส่วน ถ้าหน่วยเดียวกันจะไม่นิยมระบุหน่วยนะคะ อ่า สรุปแล้ว ใช้อ่าจะจะบอกว่าคล้ายๆกันเหมือนกันก็ไม่ผิดเนาะแต่ว่าเพียงแค่เราอยู่ในคนละบริบท มาตราส่วนจะอยู่ในเรื่องพวกแผนที่แผนผังพวกอ่าแผนภาพแผนภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มีการสเก็ตภาพขึ้นมาวาดภาพขึ้นมาโดยระยะอาจจะเป็นหนึ่งเซนติเมตรเทียบกับความยาวจริง เนาะอ่าโอเคไปต่อไปต่อไปต่อ ทีนี้เรามาอย่างมาดูภาพเนี้ยถนนนะคะอ่าถนนพลายมณีถนนพลายมณี อันดับแรกเลยวิธีการดูมาตราส่วนในโจทย์ก่อน นะคะจะดูโจทย์ว่ายังไงคำนวณอย่างไรดูมาตราส่วนก่อน หนึ่ง หน่วยเดียวกันไหมชัดเจนค่ะอย่างเงี้ยหน่วยเดียวกันเพราะไม่ระบุหน่วย หนึ่งในที่นี้คือหนึ่งเซนติเมตรชัวร์ๆเพราะว่าเขานิยมใช้แบบนี้นะคะอ่าโจทย์ถามว่าในแผนผังเนี่ย เป็นแผนผังที่ดินค่ะมีความกว้างความยาวเท่าใด และใช้มาตราส่วนใดโอเคถ้าในภาพนี้ก็จะมองเห็นเลยว่ากว้างสองเซนติเมตรยาวแปดเซนติเมตรใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน หนึ่งต่อ สี่พัน ถ้าสมมติว่าครูถามว่า ความกว้างของที่ดินเนี้ยยาวกี่ ยาวจริงอ่ะกี่เซนติเมตรอ่ายาวกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะครูจะใช้สูตรแบบอืม ครูใช้สูตรแบบสูตรครูป้อมเลยเขาอ่าครูจะให้สูตรว่า ความยาวปลอมนี่ความยาวปลอมคูณกับความยาวจริง ยังไงปลอมยังไง อ่า ครูขอใช้สองเซนติเมตรนี้คือความยาวปลอม นะคะหรือจะบอกว่าความยาวจากภาพ นะคะอ่าเอาเป็นว่าครูใช้คำว่าปลอมคูณจริงสูตรของครูเองแค่นี้นะคะปลอมคูณจริงปลอมคือ อ่าความยาวในภาพ มันไม่ใช่ของแท้แน่นอนที่ที่ดินที่ไหนยาวสองเซนครูก็เลยบอกว่ามันปลอมอ่าความยาวปลอมคือสองเซนติเมตรคูณกับความยาวจริงคือ สี่พัน สรุปแล้วความกว้างของที่ดินผืนนี้สองคูณสี่เท่ากับ แปดพัน หน่วยออกมาตามความยาวจริงเซนติเมตร ค่ะ แปดพัน เซนติเมตรถ้าสมมุติว่าอยากทราบว่าแล้วถ้า อยากทราบเป็นความยาวเป็นเมตรล่ะก็ทำได้ โดยเราจะเปลี่ยนจากหน่วยเซนติเมตรให้ไปเป็นหน่วยเมตรครูใช้เรียกว่าเปลี่ยนจากหน่วยที่เล็กไปเป็นหน่วยที่ใหญ่ โดยครูจะใช้วิธีการหารอันนี้คนที่เรียนกับนักเรียนที่เรียนกับครูจะรู้ว่ายังไงนะคะครูใช้สูตรว่าเปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ครูจะใช้วิธีการหารแล้วหารกับอะไรถามหน่วยใหญ่ระหว่างเซนติเมตรกับเมตรใครใหญ่กว่าเมตรใหญ่กว่าถามหน่วยใหญ่หนึ่งเมตรมีกี่เซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรอ่านั่นแหละค่ะหารกับอะไรหารกับหนึ่งร้ อย นี่คือที่มาหารโดยการเปลี่ยนหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ หารค่ะ หารกับอะไร หารกับ หนึ่งร้อย เพราะ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร สรุปแล้ว ความกว้างนะคะ ความกว้างของที่ดินผืนนี้ยาว แปดสิบ เมตรค่ะ อ่า ยาว แปดสิบ เมตรนะ จากนั้นเราไปดูความยาว เหมือนเดิมค่ะ สูตรปลอมคูณจริง ปลอมคือ แปด จริงคือ สี่พัน แปด สี่ สามสิบสอง แปด สี่ สามสิบสอง เติมเลขศูนย์ไปสามตัว หน่วยออกมาเป็นเซนติเมตรค่ะ ตามความยาวจริงนะคะ อันนี้เป็นเซนติเมตร ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเมตรล่ะ เหมือนกันนะคะ เซนเปลี่ยนเป็นเมตร หารด้วย หนึ่งร้อย ตัดศูนย์ออกไปเลยสองตัว ความยาวได้มาแล้ว คือ สามร้อยยี่สิบ เมตร อันนี้คือดินที่ดินจริงๆนะคะ ไม่ยาก สูตรแค่ปลอมคูณจริง ความยาวจากภาพเป็นความยาวปลอม คูณกับมาตราส่วนคือความยาวจริง อ่า แค่นั้น ในความสูงของบ้านหลังนี้ โจทย์ถามว่าจากภาพเนี่ย จากภาพบ้านหลังนี้สูงกี่เมตร อ่า บ้านหลังนี้สูงกี่เมตร ซึ่งในมาตราส่วนบอกไว้ว่า ถ้าในภาพนะคะ หนึ่ง เซนติเมตร จะเท่ากับความยาวจริงที่ สอง เมตร สังเกตดูนะ มาตราส่วนตรงนี้จะระบุหน่วย เนื่องจากเป็นไงคะ หน่วยไม่เหมือนกัน อ่ะ โอเค ทีนี้เราดูมาตราส่วนก่อนอันดับแรก จากนั้นเราก็เข้าสูตรอะเนาะ เข้าสูตรเลยค่ะ ปคูณจ ปลอมคูณจริง ปลอมคือ สาม เซนติเมตร บ้านที่ไหนมีความสูง สาม เซนติเมตร ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค ต่อไป ปลอมคือ สาม จริงคือ สอง เมตรค่ะ สาม สอง เป็น หก ค่ะ หน่วยตามความยาวจริง คูณออกมา เท่ากับ หก เมตร ข้อนี้เป็นคำตอบที่ตรงไม่ต้องเปลี่ยนหน่วย ไม่ต้องแปลง ข้อนี้เท่ากับ หก เมตรค่ะ ความสูงของบ้าน สูง หก เมตร สมมุติถ้าโจทย์ข้อนี้ถามว่า ยาว อ่ะ สูงค่ะ บ้านหลังนี้สูงกี่เซนติเมตร สมมุติถามเซนติเมตร เมื่อเราคำนวณออกมาเป็นความยาวจริงอยู่ที่หน่วยเป็นเมตร ถูกไหมคะ เมตรเปลี่ยนไปเป็นเซนติเมตรตามที่โจทย์ถาม แสดงว่าหน่วยเมตรคือหน่วยใหญ่ เปลี่ยนไปเป็นเปลี่ยนไปเป็นหน่วยเล็ก ใหญ่ไปเป็นเล็กใช้วิธีการคูณ เหมือนเดิมคูณกับเลขอะไร ถามหน่วยใหญ่เสมอ หนึ่ง เมตร เท่ากับกี่เซนติเมตร หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ในเมื่อโจทย์บอกว่าต้องคูณนะ โอเคคูณ คูณกับอะไร คูณกับ หนึ่งร้อย หก คูณกับ หนึ่งร้อย ดังนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น หก เมตร เป็นเซนติเมตร ก็จะกลายเป็น หกร้อย เซนติเมตร แค่นี้นะคะ สรุปแล้วการเรียนมาตราส่วนเนี่ยไม่ยากไม่ยากเลย แต่นักเรียนจะมีอีกนิดนึงค่ะ เรื่องความผิดถูกเรื่องการเปลี่ยนหน่วยต้องเปลี่ยนให้ได้ เปลี่ยนให้ถูกนะคะหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร และอ่าอะไรดีหนึ่งกิโลเมตรอย่างเงี้ยค่ะ เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร นักเรียนต้องจำให้ขึ้นใจ อันนี้คือหน่วยความยาวอย่างเงี้ย หน่วยระยะหน่วยความยาวพวกนี้ต้องจำให้ได้นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยน แล้วสูตรการเปลี่ยนหน่วยครูเคยสอนไว้ว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ให้หารอย่างเงี้ย จำแค่นี้ แล้วตรงข้ามตรงกันข้ามมันก็จะต้องคูณเนาะ อ่ะ ไปดูค่ะ มาตราส่วนอีก เราไปดู keyword สำคัญอยู่ที่คำว่ามาตราส่วน อย่างเงี้ยแปลว่าหน่วยเท่ากัน แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหน่วยเท่ากัน เอ้ยหน่วยเหมือนกันแน่นอนค่ะหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับ ห้าหมื่น เซนติเมตร ถ้าครูจะถามว่าระยะทางจากที่พักแรมไปยังจุดชมเสือ อ่า ถามเป็นระยะจริงค่ะ เป็นกี่เซนติเมตร เป็นกี่เซนติเมตร เหมือนเดิมนะคะ สูตรที่ครูให้ไปก็คือ ปลอมคูณจริง ปลอมก็คือหกค่ะ คูณกับอะไรจริงคือ ห้าหมื่น คำตอบออกมา หก ห้า สามสิบ เลขศูนย์อีกสี่ตัวเติมลงไป ตึงตึงตึง อ่ะ จบ คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น สามหมื่น เซนติเมตร แล้วถามว่า สามหมื่น เซนติเมตรเนี้ยคิดเป็นกี่เมตร หารหนึ่งร้อยไปเลยค่ะ หน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ใช้วิธีการหาร ดังนั้นเหลือ สามพัน เซนติเมตร เทียบมาเป็นกิโลได้อีกกิโลเมตร สามพัน กิโลเมตรก็จะเท่ากับสาม อ่ะ สามพัน เซนติเมตรก็จะเท่ากับ สาม กิโลเมตร เทียบได้เรื่อยๆ จากที่ไหนดี จุดชมวิว เอาจุดชมวิวไหม จุดชมวิวไปยังจุดเริ่มต้น เอาอย่างนี้ดีกว่า จุดชมเสือ ไปยังจุดปลูกป่าค่ะ จุดชมเสือ เอาเป็นตัวเลขเดียวกันไม่เอา จุดชมวิวไปยังจุดเริ่มต้น หรือจุดเริ่มต้นไปยังจุดชมวิว ระยะทางจริงเป็นกี่เมตร อ่ะ เป็นกี่เมตร ถามว่าเป็นกี่เมตรเนาะ ปลอมคูณจริง ห้าหมื่น หน่วยออกมาเป็นเซนค่ะ เพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าถ้าคูณออกมาปุ๊บ เราจะต้องอิงกับหน่วยที่เราคูณ ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ห้า ห้า เป็น ยี่สิบห้า เติมเลขศูนย์ไปอีกสี่ตัว ได้ สองแสนห้าหมื่น เซนติเมตร ถ้าถามเป็นเมตรก็ตัดศูนย์ไปเลย หมายถึงว่าหารหนึ่งร้อยอะค่ะ ตัดศูนย์ไปเลยสองตัว เหลือเป็น สอง พันห้าร้อย เซนติเมตร ถามเป็นกิโลเมตรก็ได้อีกโดยการหารด้วย หนึ่งพัน ก็จะได้เป็น สอง กิโลเมตรกับอีก ห้าร้อย เมตร หรือ สอง กิโลเมตรครึ่งอะไรเงี้ย พอได้ พอได้เนาะ พอได้ เอาปลอมคูณจริงนะคะ แค่นั้น Thank you.